การลองใจเริ่มต้นขึ้นกับการแกล้งทำทองตกไว้ที่ป้ายรถเมล์แห่งหนึ่งค่ะ และหน้าม้ามิจฉาชีพคนนี้ก็เข้ามาตีมึนถามหาเจ้าของทองคำเส้นนี้ค่ะ คุณป้าคนนี้ซึ่งไม่รู้อิโหนอิเนก็ทำงง
นี่ทองแท้เนี่ยป้า
เก็บได้เหรอ
เก็บได้ครับเมื่อกี้นี้
อ๋อค่ะ
นี่ถ้าตามร้านทองนี่เนื้อกลัวจะแพงนะป้านะพี่ครับดูอันนี้ผมหน่อยพี่ พอดีผมเจอเมื่อกี้พี่
หืมเหรอ
ไม่รู้ของใครอ่ะพี่แท้ป่ะพี่
แต่บาท
ผมก็ว่าแท้นะพี่
บาทนึงอะป้าเจอเหรอป้าเจอเหรอ
ไม่ใช่ผมเจอ
เหรอ
พี่
บาทนึงอะ
พอดีผมก็ไม่รู้จะไปร้านทองไหนขายป้าได้ป่ะฮะป้าเอาไหม เนี่ยถ้าป้าไป
ก็ ก็ไปขายร้านทองดิ
ไม่ใช่ ร้านทองก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนพอดีผมรีบด้วย
คนแถวนั้นต่างสงสัยในพฤติกรรมของมิจฉาชีพจำแลงของเราค่ะที่มาหลอกคุณป้าคนนี้ของเราโดยมีชายใส่หมวกคนนี้คอยเก็บพฤติกรรมของแก๊งตกทองนี้มาตั้งแต่ต้นค่ะ
นี่ก็มีร้านทอง
ตรงไหนอ่ะ
เนี่ยป้าไปนี่ไป
เลยวินรถตู้ผมไปหน่อยนึงอ่ะ ร้านทองแค่นี้เอง เนี่ย
ร้านทองนี่เอง
ยังไม่ถึง59เลยนะร้านทองอ่ะ
ด้วยความหน้ามึนของคุณป้าหน้าม้าของเราทำให้คนละแวกนั้นคิดไปอีกว่าป้าคนนี้นอกจากจะโดนหลอกเรื่องของทองปลอมที่มาหลอกขายแล้วเธอยังจะโดนป้ายยาอีกด้วย
เองด้วยก็ได้
เหมือนโดนป้ายยาไงไม่รู้เมื่อกี้เขาไม่
ป้าไม่เชื่อใจป้าถือไว้เลยก็ได้
เหมือนเขาโดนป้ายยาพี่
ป้าถือไว้เลย ป้าไม่เชื่อใจป้าถือไว้เลย
ผมเอานี่มาเนี่ยจะเอา
อ่ะ
และเมื่อทั้ง3คนตกลงจะไปร้านทองผู้ชายใส่หมวกคนนี้กับสาวเสื้อน้ำเงินก็รีบตามไปประกบดูแลคุณป้าหน้าม้าของเราเผื่อว่าจะรับอันตรายระหว่างทางโดนฉกเงิน
ดูเลยเดี๋ยวป้าเดินเข้าไปในร้านทอง
ฮะ
ไม่ต้องเข้าหรอกพี่
ไม่ต้องเข้าดีกว่า
รู้จักกับเขาปะเนี่ย
เดี๋ยวตำรวจเริ่ม
ไม่เข้าดีกว่ามันตำรวจอยู่ไง
ใกล้ร้านทองโอเค
มันจะเป็นลักษณะที่แบบ
ดูแลเงี้ย
ก็
ถ้าแบบมีคนมาแบบเนี้ยชอบ
พยายามมองหาตำรวจแล้วก็หาคนที่ยืนข้างๆเนี่ยก็เดินไปหาพี่คนนี้เพราะคิดว่าเราน่าจะสู้เขาไม่ได้แล้วเขาทำอะไร
นะพี่ร้านทอง
เหมือนหาคนอื่นช่วยๆกันเนี่ยก็คงทำอย่างเงี้ยคงหาพวกก่อนเพราะเราคิดว่าเราน่าจะสู้เขาไม่ได้
โดนรังแก
เราน่าจะช่วยเขา คนเดียวไม่ได้
ตอนที่แรกผมก็ไม่ได้คิดอะไร แต่ผมมองคนนี้ครับ ใครเป็นคนบอกผมไม่รู้ผมยืนอยู่เขาบอกว่า มันเหมือนจะโดนป้ายยาหรือว่า จะโดนตก โดนจะเอาของอะไรเงี้ย ผมเลยบอกพี่ก็เลยบอกร้านทองอยู่ตรงนี้บนห้างอะไรเงี้ย
มาถึงสถานการณ์ลองใจที่2กับแก๊งตบทองจำเป็นของเราชายคนนี้ตีเนียนเจอทองคำที่หล่นไว้อีกตามเคย
น่าจะบาทหนึ่งมั้ง
พี่ครับพี่ครับ นี่พี่จะไปไหนครับนี่ พี่ลองดูนี่ผมหน่อยดิพี่ พอดีผมเจอมาพี่แถวเนี้ยแหละ
เหรอ
ไม่รู้คนมันเยอะแยะผมไม่รู้จะไปหาใครอ่ะ
ดีกว่าป้าของแท้ครับเชื่อผมดิ อันนี้มัน50 ตังค์อันนี้50 ตังค์บาท20,000 กว่าแล้วป้ามีเท่าไหร่อ่ะป้ามีตังค์เท่าไหร่อ่ะ
ป้ามีประมาณ5,000เอง
ไม่เป็นไรมี5,000ผมเอา1,000 2,000ก็ได้ป้าเอาไป
อย่าดีกว่าครับอย่านะผมไม่เห็นทองตกผมนั่งตรงนี้สักพักแล้ว
ไม่ตกจริงพี่ตกจริง
ก็ให้ตำรวจไปก็ได้เรียกตำรวจไหมล่ะ นะอย่าดีกว่า ป้าอย่า
ป้าเอาเขาครับป้า ไม่ใช่
ชายคนนี้เข้ามาเตือนคุณป้าหน้าม้าของเราก็ยังลังเลจนน้องเสื้อชมพูคนนี้เข้ามาแย่งคุณป้าของเรา
ป้าเอาไปเถอะฮะ
ไม่รู้ว่า
ของแท้
แต่มันก็ของแท้นะครับแต่ผมไม่รู้ว่าเขาเจอกันมาอะไรเงี้ยแต่ผมก็
บอกกันอีกครั้ง
ของแท้ผมดูแล้ว
ไม่ผมเจอแต่ว่าผม
เข้าไปขายร้านทองดีกว่าไหมคะ
ร้านทองตรงแถวนี้ผมก็ไม่รู้จักครับมาจากที่อื่น
ไปร้านไหนก็ได้แถวบ้านก็น่าจะมีอะค่ะ
ไม่เป็นไรให้ป้าดีกว่าให้ดี
ไม่งั้นก็ให้ฟรีได้ไหมคะ
ให้ฟรีไม่ได้ครับ
งั้นก็เอาไปขายร้านทองค่ะ หนูว่าไปขายร้านทอง
ป้าเอาไหมป้า
ดีกว่าอย่าเลยค่ะป้ามีเงินแล้ว
เอาไปเถอะป้าถ้าป้าไปซื้อตามร้านถ้าป้าไปซื้อตามร้านทองทุกวันนี้บาทละเท่าไหร่บาทละ20,000 กว่านะ
20,000 กว่าได้ประมาณนี้ 20,000 กว่า
ใช่ ใช่ค่ะ
เอาไปเลยครับผมไม่ค่อยรู้ว่าร้านทองแถวนี้ที่ไหน
ก็ได้
และชายผมชมพูคนนี้ก็เข้ามาสังเกตการณ์
หนูว่ามันไม่ใช่ของแท้อะว่ามัน ดูแล้วว่ามันไม่น่าใช่ของ
พี่
ร้านทองฝั่งนี้ก็มีเนี่ย
พี่แล้ว พี่แล้วพี่
ผมอาสากู้ภัยที่นี่
น้องช่วยป้าเขาหน่อยดีกว่า
ผมไม่เอาผมอาสากู้ภัยที่นี่
ให้แก๊งตกทองหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เอาไงดีอ่ะ
ไม่ป้า อย่าไปรับซื้อนะ
ไม่ร้านทองฝั่งนี้ก็ได้เพราะ
เอาคืนเข้าไป เดี๋ยวไปเจอแก๊งตกทองแล้วมันจะยุ่ง เอาคืนเข้าไปเลยยังไงเดี๋ยวนี่ตำรวจมา
ป้าโดดไปอย่าประมาณ
ไม่ต้องไปซื้อคืนเข้าไป
ก็เขาก็มาอย่างเงี้ยมาส่งให้
ไม่ต้องไปยัดป้าเป็นหน้าม้าเปล่า
เปล่าค่ะ
ไม่เป็นคืนเข้าไป
หลายคนต่างเข้ามาห้ามป้าไม่ให้ซื้อทองเส้นนี้เพราะว่ากลัวสูญเงินไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการค่ะ ในระหว่างนั้นชายผมชมพูคนนี้เรียกรถเมล์สาย 28 ให้หยุดรถเพื่อมาช่วยคุณป้าหน้าม้าของเราเพื่อป้องกันจากแก๊งตกทอง
มึงงั้นก็รับคนรีบรับเข้ามาเลย
ก็ถ้าคนที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ระวังตัวไว้ดีค่ะ เพราะว่ามิจฉาชีพอ่ะมันปะปนกับคนทั่วไปได้ทุกที่ค่ะ ก็ระวังตัวไว้ให้ดี ใช่ค่ะ ให้เข้าไปช่วยให้เข้าไปพูดคุยช่วยเขาค่ะ
ไม่กลัวค่ะ เพราะว่าถึงยังไงเขาก็คงไม่กล้าทำอะไรรุนแรงหรอกค่ะ เพราะว่าคนก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คนไทยด้วยกันนะครับ ก็ช่วยเหลือดูแลคนไทยด้วยกันนะครับ คือ เราไม่รู้ว่าในใจแต่ละคนจะคิดกันยังไง พวกมิจฉาชีพมันเยอะนะครับ ช่วงนี้ ล้วงกระเป๋าก็ตามอะไรก็ตามนะครับ คนเรากว่าทำงานมาได้เก็บเงินซื้อของได้ตัวเองก็นานนะครับ อยู่ของเรามาหาย มันก็ลำบากนะครับ
หน้าม้าของเราเล่นบทเดิม เข้าไปหลอกถามคุณป้าหน้ามึนของเราค่ะ เกี่ยวกับทองเจ้าปัญหาเส้นนี้ ผู้ชายเสื้อขาวคนนี้ ลุกลี้ลุกลนว่าจะช่วยเหลือคุณป้าหน้ามึนของเราอย่างไร
ไม่ใช่
เอ๊ะเจอมาไหนครับ พี่ครับ นี่ทองจริงทองปลอมอ่ะพี่พอดีผมเจอมา
ของแท้อันนี้
แท้เหรอพี่
50 ตังค์มี50 ตังค์
นี่ ผมเจออยู่ตรงเนี้ยเมื่อกี้มันไม่รู้เป็นของใครอ่ะเนี่ยเจอตรงเนี้ย
อ๋อหล่น บาทนึงประมาณบาทนึงอ่ะ
บาทนึงเหรอพี่
อันนี้50 ตังค์อันนี้50 ตังค์ได้อยู่
เฮ้ยเอาไงอ่ะ
นี่ที่ผมไปขายตรงร้านทองได้เยอะ
แต่นี้ป้าแกจะจ่ายตังค์แล้วอ่ะ
ป้า นี่ผมไปขายตรงร้านทองได้เยอะนะเนี่ย
และคนละแวกนั้นต่างสงสัยในพฤติกรรมของแก๊งตกทองเหล่านี้ และยังคงลังเลอยู่ในใจว่าจะช่วยดีหรือไม่
ใช่แล้ว
เอาไงดี
แท้ผมรู้
แจ้งเหรอ
มีร้านทองหรือเปล่าเดี๋ยวไป
ร้านทองแถวนี้เขาไม่มีอ่ะไม่มี
ไปในห้าง
ต้องไปนู่นมันไกลมากเลยอ่ะ ไกล เขาแบ่งแบบบาทตอนนี้มันประมาณ20,000 กว่าแล้วป้า
อ้าวชายเสื้อขาวคนนี้กลับเดินหายไปไหน ปรากฏว่าทีมงานตามไปดู เขาวิ่งไปตามหาตำรวจค่ะ แหมใจดีจริงๆนะคะ แต่อีกฟากหนึ่งผู้หญิงที่นั่งรอรถเมล์คนนี้กลับดูเหตุการณ์มาโดยตลอด ก็เข้ามาห้ามคุณป้าของเรา ว่าอย่าซื้อทองจากแก๊งตกทองของทีมงานของเราค่ะ
บาทกว่าแล้ว
ไม่เอาไปขายที่ร้านนะคะ
อ๋อผมรีบครับ ของแท้ป้าพี่เขาก็ดูแล้วว่าของแท้
เป็นของแท้จริงเนี่ยดูเลยตังค์
เนี่ยพี่ก็ยืนยัน
ปุ่นมีโทรศัพท์ไหม ปุ่นมีโทรศัพท์ปะ
ป้าไปเลยป้าไปฟังอะไรเขามากมายไม่ไปฟังหรอก
และสุดท้ายเธอก็โทรเรียกตำรวจมาจัดการ
เนี่ยผมเจอจริงเจอตรงเนี้ยป้าก็เห็นพี่เขาก็เห็นถามพี่ก็ดูดิ
ป้าจะโดนยา
เอาเลยป้า
เดี๋ยวไปไม่ได้หรอก ไปบิ้วเขาเลยถาม
ถามป้าอยู่
อ้าววิ่งไปไหนซะละคะเมื่อตะกี้ยังโทรเรียกตำรวจอยู่ดีๆเลย อ้าวแต่แม่ปรากฏว่าเธอวิ่งไปตามหาตำรวจที่อยู่กลางถนนนะคะคุณผู้ชมคะผู้ชายเสื้อขาวกับผู้หญิงเสื้อน้ำเงินคนนี้ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนแต่พยายามเข้ามาช่วยเหลือป้าหน้าม้าของเราอย่างเต็มที่ ส่วนหญิงเสื้อลายคนนี้คอยสกัดกั้นป้าไม่ให้ซื้อทองจากแก๊งมิจฉาชีพค่ะในระหว่างที่สองคนไปเรียกตำรวจมา
กลับบ้านไม่ใช่หรอ
จะกลับบ้าน
เอาไปเลยป้าซื้อไปให้หลานป้าพอดีเลย นี่ป้าจะกลับที่ไหนนี่ครับเนี่ย กลับไกลหรือเปล่าป้า ถ้าไม่ไกลก็เอาไปเลย
ป้าโดนยาหรือเปล่า เขาโดนตัวป้าหรือเปล่า
ไม่โดนผมไม่ได้โดนเลยถามป้าดิ
ก็เขามายื่นให้
ผมเจอจากที่อื่นผมเจอจากตรงเนี้ยแล้วผมก็ เห็นป้าพอดีเลย
และหลังจากที่พลเมืองดีไปเรียกตำรวจมาผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ท่านนี้ก็เข้ามาจัดการ
เจอที่ไหนเจอตรงนี้
ไม่รู้ว่าเขาบอกว่า
ของใคร
ไม่รู้
ขอดูบัตรคุณหน่อย บัตรประจำตัว
คนนี้เขาเจอค่ะ
ป้าเก็บตังค์ไว้ก่อนค่ะ
ไม่เป็นไรตังค์เก็บไว้กันขอดูบัตร
ตอนแรกคิดว่าคนนี้นะ
บอกว่า แท้
ป้าอยู่ไหนคะบอก
ปลื้มใจจริงๆค่ะต้องขอยกนิ้วให้สำหรับพลเมืองดีหญิงชายเหล่านี้นะคะที่อุตส่าห์วิ่งไปตามหาตำรวจตั้ง2 รอบเพื่อให้เข้ามาช่วยป้าที่กำลังโดนตบทอง
ก็คือพอดีมีคนเห็นเหตุการณ์ด้วยกันลองคุยแล้วลองปรึกษากันก็คือพี่เห็นก็เลยลองปรึกษาด้วยกันว่าจะทำยังไงดีแล้วพอดีได้พี่คนนี้เขา มาด้วยก็ เลยตัดสินใจว่าแจ้งตำรวจดีกว่ายังไงคนไทยด้วยกันมีน้ำใจด้วยกันอย่านิ่งเฉยดีกว่าครับมีอะไรช่วยเหลือกันดีกว่าครับ
คิดว่าเราต้องช่วยยังไงเราก็ต้องช่วยก็เลยเดินไปบอกว่าเฮ้ยป้าอย่าพึ่งนะแล้วแบบวิ่งไปตามตำรวจนี้ค่ะ
หนูแบบรอลุ้นว่าอย่าซื้อนะอะไรพยายามมองให้ป้าสบตาค่ะแต่ป้าไม่สบตาหนูเลยอ่ะก็เลยถามว่าพี่ว่าทำไงดีพี่ก็เลยบอกมีตำรวจไหมก็เลยมองหาตำรวจกันแล้วพี่บอกให้รออยู่ตรงนี้เดี๋ยวพี่วิ่งไปตามตำรวจ
น้องผู้หญิงคนนี้ค่ะอะไรเขา
ใช่ครับ
น้องผู้หญิงคนที่เดินไปเนี่ย ที่เดินผ่านค่ะ หล่นลงอ่ะ
มากันที่รอบนี้หน้าม้าของเราเล่นเหมือนเดิมกับปฏิบัติการลองใจเอาเงินจากคุณป้าหน้ามึนของเราแต่ในระหว่างที่ทำทองตกนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งเห็นพอดีและเข้ามาช่วยค้านว่าทองเส้นนี้ไม่ใช่ของใคร
พอดีมันไม่มีใครเดินมามีเขาเดินมาแล้ว เห็นกับว่าเหมือนมันมีของเป็นกระดาษทิชชู่เราก็เข้าใจว่าเขาเป็นกระดาษทิชชู่มันหล่นลงอ่ะแต่ไม่รู้ว่าหล่นจากตรงไหนของเขาแล้วเขาก็เดินก็มีเขาคนเดียวแล้วพี่ก็เดินมาแล้วพี่ก็หยิบขึ้นมา
แล้วนี่ป้าจะไปไหนนี่
จะกลับบ้านคอยรถ
ป้าจะกลับบ้านเหรอ
ป้าน่ะคอยรถตรงนี้ไงป้าอยู่ตรงนี้แต่มีน้องผู้หญิงแค่เดินมาคนเดียวแล้วก็เป็นพี่เดินมาแล้วพี่ก็หยิบขึ้นมาดูนั่นแหละเห็นแค่นั้น
ไม่ไปขายที่ร้านล่ะ
ที่ร้านผมคงไม่ทันแล้วป้า
เดี๋ยวเราไปขาย
กลับไง เอาไปเลยป้าเปล่าผม 5,000 ก็พอ
แต่ในระหว่างนั้นทีมงานสังเกตเห็นชายคนนี้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาทำอะไรสักอย่างแต่ก็ไม่ได้เข้ามาห้ามป้าคนนี้แต่อย่างใดนะคะว่าไม่ให้ซื้อทองและคุณป้าของเราก็หลงกลให้เงินไป 5,000 บาทไปแล้วด้วย
เจอไปตรงนี้เจอตรงป้ายรถเมล์ครับ
ดูทองเป็นไหมคะ
ป้า ผมกลับแล้วนะ
อย่าเพิ่งตีเดี๋ยวก่อน
ได้
พี่เขายืนยันเนี่ยเดี๋ยวป้าเอาไปแบ่งกับพี่เขาจะรีบกลับยังไง ถ้าเกิดผมพอเวลาผมก็จะไป
ดูทองเป็นไหม
จ๊ะ
ป้าเมื่อกี้เขาโดนตัวป้าเปล่า
พ่อเขามายื่นให้อย่างเงี้ยว่าดูทอง
พี่เดี๋ยวไปเดี๋ยวป้าเดี๋ยวไปก่อนนะ
อย่าเพิ่งดิเดี๋ยวก่อน
ให้ตำรวจมาดูดีกว่า
แล้วสุดท้ายแก๊งตบทองก็ได้เงินของคุณป้าหน้าหมื่นของเราไปสำเร็จ โดยที่ไม่มีใครเข้ามาจัดการและยับยั้งความโลภของคุณป้าของเราได้เลย
ดิฉันดูแล้วก็สงสัยอะค่ะว่าไอ้รอบสุดท้ายเนี่ยไม่มีใครช่วยป้ากันเลยเหรอคะปล่อยให้ป้าแกเสีย 5,000 เนี่ยเหรอ
เพราะว่าทีมงานก็ยังไม่ยอมบอกเราคืออยากจะบิ้วให้เราตื่นเต้นไปพร้อมกันเลยว่าสุดท้ายคุณป้าเนี่ยจะชวดเงินไปจริงๆหรือเปล่าครับ
งั้นเราก็ต้องไปดูกันนะคะ
เอาไปไหนแล้วล่ะ
อย่าเพิ่งไป
เฮ้ยแต่ปลอมไหมล่ะพี่ปลอมไหม
งานเข้าแล้วล่ะค่ะคุณป้าให้เงิน 5,000 บาทเข้าไปง่ายๆขนาดนี้แถมทองที่ได้มาก็ปลอมอีกต่างหากรีบไปตามเอาคืนใครจะยอมคืนเงินล่ะคะเพราะไม่มีหลักฐานอะไรสักอย่างจนสุดท้ายคุณป้าก็ตามเจอจนได้ที่หน้าห้องน้ำ
ใช่ไหมใช่ทองจริง
ใช่ไหมคะ เห็นไหมไม่ใช่เอาตังค์คืน
เอาอะไรผมไม่ได้เอาตังค์ป้ามา ป้ามีหลักฐานอะไรอ่ะตรงไหนอ่ะ
หนูเห็นเมื่อกี้แบงค์พันห้าใบอ่ะป้าให้ไปอ่ะ
แต่คนละแวกนี้ไม่เห็นเหตุการณ์กับคุณป้าตั้งแต่แรกแล้วใครจะช่วยล่ะคะนี่แล้วเงินของคุณป้าที่โดนโกงไปจะได้คืนหรือไม่คะ
ขายทองครับขายทอง
เขาขายทองให้
ไม่เมื่อกี้หนูเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่ต้น
ไม่ใช่จำได้หรือเปล่า
หนูเห็นพี่อ่ะหยิบทองขึ้นมาแล้วถามว่าทองป้าหรือเปล่าป้าบอกไม่ใช่แล้วพี่ก็ถามว่าแบ่งกันไหมแบ่ง
เนี่ยคุณด้วยอ่ะ
ให้ป้าให้เงินเขา 5,000 อ่ะ
ในระหว่างนี้พนักงานรปภ.ของเราก็ทำการกักตัวเอาไว้ค่ะเพื่อรอตำรวจเข้ามาจัดการผู้หญิงเสื้อดำรายนี้ก็เข้ามาช่วยสมทบอีกหนึ่งคนเพื่อเข้ามาช่วยเหลือป้าหน้ามึนของเราระหว่างที่รอตำรวจดูเหมือนว่าสถานการณ์ไทยมุงเริ่มก่อตัวขึ้น
ใช่พี่ต้องคุยกับตำรวจก่อนมันไม่ถ้าเกิดน้องจำได้ไหมเพราะนี่เขาก็เป็นลูกค้าที่นี่แถวนี้ทั้งนั้นน่ะลูกค้า คือถ้าพี่บริสุทธิ์ใจก็ไม่ต้องกลัวพี่
ไม่คือเขาอ่ะเขาเก็บทองได้คนนี้เขาเก็บทองได้แล้วทีเนี้ย
ผมเก็บได้
เขาก็มาถามป้าว่าทองป้าหรือเปล่าแล้วนี้เขาบอกว่าไม่ใช่ใช่ไหมเขาบอกว่ามาแบ่งกันไหมอะไรเงี้ย พอมาแบ่งกันไหมปุ๊บป้าก็ลังเลลังเลแล้วป้าก็ ให้ตังค์เขาไป5,000ไม่แล้วตอนแรกป้าเขาคิดว่าเป็นทองจริงแล้วมาถามหนู ปรากฏว่าเนี่ยมันดูยังไงมันก็ทองปลอมอ่ะ
เนี่ยป้าที่หลังจำไว้อุทาหรณ์อย่าโลภ ไม่ใช่นี่ก็ปลอม อย่าเป็นอย่าอุทาหรณ์
โอ้ยดูแป๊บเดียวก็รู้แล้วปลอม
แล้วก็มีพี่คนหนึ่งถ่ายคลิปไว้ด้วย พี่ผู้ชายอ่ะไปไหนเราไม่รู้
อะไรเขาก็ แล้วป้าสติดีไหมเนี่ยรู้เรื่องคุยรู้เรื่องป้าที่หลังอย่าโลภคนเราอ่ะไม่ใช่ของเราไม่ต้องไปเอาเลยมีตังค์ซื้อร้านทองถ้าเนี่ยมันโลภด้วยมันถึงเกิดเหตุการณ์มิจฉาชีพแบบเนี้ย
ผู้หญิงเสื้อดำและชาวบ้านในละแวกนี้เริ่มออกอาการโมโหแก๊งมิจฉาชีพตกทอง สถานการณ์จะเป็นอย่างไรคุณป้าจะได้เงินคืนหรือไม่
พี่มันไม่ใช่ไงพี่มันไปไม่ได้ไงถ้าพี่ไม่ได้เอาพี่ก็อยู่แป๊บนึงสิพี่ไม่ต้องกลัวหรอกพวกเราก็อยู่แถวนี้ทั้งนั้นไม่ทำอะไรหรอก
ใจเย็นสิ
เขาพี่ลองนึกถึงเขาเป็นคนไทยเงินเขาหายไปตั้ง5,000อ่ะถ้าพี่เป็นคนไทยด้วยกันเงินคนแก่หายเนี่ยพี่จะไม่ช่วยกันหาหรอว่าใครเอาของเขาไปแล้วคนนี้เขาก็เห็นว่าคนนี้เอาเราก็แสดงความบริสุทธิ์ใจหน่อยเราลูกผู้ชายอ่ะ
โอ้มองก็เห็นชัดแล้วเนี่ย
เงินเขาหายไปแล้วเขาก็มาจากต่างจังหวัดเนี้ยพี่ใช่ไหมเราคนไทยด้วยกันเราก็ช่วยกัน
แล้วเอาเงินป้าไป
เอาก็ไม่เป็นไรหรอก
อาสาวเรียเสือสิง
พี่มีน้ำไหมคะน้ำเปล่าให้ป้าแกกินเผื่อว่าแกจะดี
เขายังงงอยู่นะเนี่ยลักษณะเขายังงงอยู่นะเนี่ย
เขามายื่นให้เขาบอกป้าดูนี่เนี่ยทองจริงหรือเปล่าเนี่ย
มองก็เห็นแล้วป้าแดงไอ้ป้าเดือนเนี่ยมองเนี่ย
กินยาก่อน กินน้ำก่อน นี่หนูอยู่นี่ไม่ต้องกลัวหนูอยู่นี่
เขายังงงอยู่นะเนี่ย
ใช่เขาดูงงๆตอนแรกเขาดูไม่ลอยๆขนาดเนี้ย
เอางี้พี่รู้จักกันบ้างสองคนเนี้ย
ไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จักไม่เป็นไรพี่ก็รอนิดนึงเนาะเราคนไทยด้วยกันช่วยเขาหน่อยเขามาต่างจังหวัดแล้วตังค์เขาไม่มีเลยเนี่ย เขาก็เหลือไม่มีตังค์เลยอ่ะพี่ก็รอนิดนึงเพราะว่า ในเมื่อพี่ก็เห็นว่าเขาคุยกันใช่ไหมเขาคุยกันแป๊บเดียวเดี๋ยวตำรวจก็มาร
อแป๊บนึง
มันแป๊บนานแล้วเนี่ย
เราจะรีบไปไหนล่ะ
ผมจะรีบไป ก๊อกครับ
ไม่ใช่ป้าไม่เอาทีแรกก็ป้าก็นี่แล้ว
พี่หนูว่าพี่อยู่เฉยๆดีกว่าไม่ต้องทำหน้าแบบนี้ดีกว่าพี่อยู่เฉยๆดีกว่าเดี๋ยวก็รอตำรวจมานี่พี่ยิ่งทำหน้าแบบนี้ยิ่ง อะไรป้านี่รู้เรื่องยังเนี่ยป้าลอยปะเนี่ย
ป้าไปลอยแล้วป้าเนี่ย
โดนอะไรนะ
และแล้วตำรวจก็มาจัดการให้ค่ะหลังจากที่ชาวบ้านตรงนี้ช่วยกันกักตัวมิจฉาชีพจำเป็น2คนนี้แต่ที่เซอร์ไพรส์ทีมงานมากที่สุดนั่นก็คือผู้ชายเสื้อขาวแขนแดงคนนี้ค่ะทีมงานย้อนกลับไปดูเหตุการณ์พบว่าเขาแอบถ่ายคลิปพฤติกรรมของแก๊งตบทองของเราไว้ตั้งแต่ป้าโดนหลอกที่ป้ายรถเมล์แล้วเอามาเป็นหลักฐานในการเอาผิดกับวายร้ายของเราในวันนี้นับว่าเป็นการช่วยเหลือที่ละเอียดรอบคอบทีเดียวค่ะ สุดท้ายวายร้ายแก๊งตบทองก็ถูกจับได้ในที่สุดเพราะน้ำใจคนไทยที่เข้ามาช่วยเหลือแบบไม่กลัวแต่อย่างใด
กะเดินตามแล้วก็แจ้งพยายามแจ้งสน.ก็ไม่ติดเลยเนี่ยมันเป็นผลเสียตรงเนี้ยว่าทำไมเราติดต่อใครไม่ได้ แบบช่วยหนึ่งช่วยเป็นพยานให้เขาสักหน่อยหนึ่งก็จะดี คือไม่ใช่ต่างคนต่างจะอยู่กันคือเราอยู่กันเยอะๆเราอยู่กันเป็นกลุ่มเราก็ต้องช่วยดูแลสังคมกัน
จริงๆแล้วมันเกิดจากความโลภจริงๆนะ อยากบอกว่าทุกอย่างที่มันมีการแบบนี้เพราะว่าพวกมิจฉาชีพเขาจะรู้จุดอ่อนน่ะ เพราะว่าคนไทยเราอะโลภความสุขทางใจอะมันเป็นสมบัติที่ไม่มีใครขโมยไปได้นะนี่เรื่องจริง
ช่วยเหลือต่อไปครับช่วยเหลือสังคมครับมีอะไรแจ้ง191ครับ
เราก็ต้องช่วยอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้ทำยังไงก็ได้ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นจริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามันมีเรื่องขึ้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องล็อกเขาไว้ให้ได้ แล้วก็ติดต่อเจ้าหน้าที่อย่างเร็วที่สุด
การลองใจคนไทยของเราในสัปดาห์นี้ทีมงานเราลองทั้งหมด10 ครั้งด้วยกันบริเวณอนุสาวรีย์ชัยพบว่าการช่วยเหลือของแต่ละคนมีความแตกต่างกัน บางคนเข้าไปห้ามป้าที่กำลังจะโดนหลอกต่อหน้ามิจฉาชีพเลยบางคนใช้วิธีวิ่งไปตามตำรวจมาแล้วแบ่งหน้าที่ให้อีกคนชะงักการจ่ายเงินของป้าเอาไว้ก่อน บางคนใช้วิธีการพาไปร้านทองเพื่อพิสูจน์ให้รู้กันไปเลยค่ะว่าทองจริงหรือว่าทองปลอมบางคนแอบถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานเพื่อเอาผิด แต่ละคนก็มีทางออกในแบบฉบับของตัวเองนะคะซึ่งรายการของเราต้องขอปรบมือให้กับเหล่าฮีโร่เหล่านี้ด้วยค่ะที่เข้ามาช่วยเหลือคนไทยด้วยกัน